อันนี้องุ่นไซมัสแคทนะคะ เก็บไว้ในช่องฟรีซ ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลย ลืม จะเอามากิน น้ำแข็งเกาะ ลูบออกก่อน กัดดูว่ามันเป็นยังไง อืม ไอศกรีมองุ่นไซมัสแคท อืม อร่อย แช่จนเป็นน้ำแข็งเลย องุ่นไซมัสแคทนะลูบๆๆอ่ะ เหมือนกับน้ำแข็งเลย แต่รสชาติอร่อยเหมือนเดิม แต่เย็นทำตาอย่างเงี้ย เพราะว่าเย็นน้ำแข็ง อืม อร่อยอีกแบบ อร่อยมาก